สวัสดีครับ ผมแฟรงค์มิตซูนะครับจากมิตซูรุ่งเจริญนะครับวันนี้นะครับพาไปพบกับ Mitsubishi Triton นะครับ Wide Body นะครับกับชุดแต่งของ Wide นะครับคันนี้นะครับแต่งมาให้หล่อๆดุๆจัดเต็มเลยนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับผมบอกเลยอยากให้คุณลูกค้านะครับเปิดใจให้กับ Mitsubishi Triton บ้างนะครับผมว่าอย่างน้อยนะครับวันนี้ Mitsubishi Triton นะครับที่ปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับอัปเกรดโฉมใหม่ทั้งหมดเนี่ยแน่นอนครับต้องดีกว่าเดิมนะครับใหญ่กว่าเดิมแข็งแกร่งกว่าเดิมแน่นอนครับไม่อยากให้คุณลูกค้านะครับพลาดในส่วนนี้ไปนะครับถ้าใครกำลังตัดสินใจอยากจะซื้อรถ Mitsubishi อยู่นะครับคลิปนี้จะเป็นคำตอบนะครับว่า คันนี้นะครับสามารถแต่งได้เยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผมเริ่มต้นที่คันนี้นะครับทั้งคันนะครับแต่งเป็น wide body เต็มสูบนะครับโดยเริ่มต้นที่ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านบนก่อนนะครับเป็นชุดแต่งของทาง Wide นะครับในส่วนนี้ครับก็อัปเกรดใส่วางขึ้นด้านบนเลยครับก็เป็นจมูกด้านบนนะครับก็คือเป็นในส่วนของตัวสกู๊ปด้านบนนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ได้บดบังทัศนวิสัยนะครับผมก็จะมีคลิปให้ดูว่าในตอนขับขี่เนี่ยมันไม่ได้บังมากเลย ทีนี้ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับตัวกระจังหน้าของตัว Wide นะครับก็คือแน่นอนครับผมอัปเกรดให้ตัวดูใหญ่ขึ้นหนาขึ้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟ แอล อี ดี ให้ สี่ ดวงนะครับในส่วนของตัวด้านบนก็ติดตั้งในส่วนของโลโก้ Mitsubishi ด้านบนนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับผมสวยงามเลย ขยับมาที่ด้านข้างนะครับในส่วนของตัว Advanced Dynamic Shield นะครับตัวนี้ติดตั้งในส่วนของตัวครอบสีดำนะครับซึ่งของเดิมเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับผมก็ติดตั้งในส่วนของตัวครอบสีดำขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าตัวนี้ครับเป็นเซตสีเทาดำตัดกับสีดำนะครับหล่อเลยทีเดียว ในส่วนของตัวชายกันชนหน้านะครับในส่วนของตัว Wide Body นะครับก็มีการนะครับขึ้นความโปร่งความใหญ่นะครับให้ตัวรถดูมีมิติหนาขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น Ultra นะครับก็คือมีในส่วนของตัวช่องเว้าในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ทำใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นตัวกันชนเนี่ยก็จะไม่ไปบดบังในส่วนของสัญญาณเซ็นเซอร์ครับทีนี้นะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับสำหรับตัวด้านข้างนี้นะครับที่จากด้านหน้านะครับขยับมาเรื่อยๆนะครับสไลด์มาจนถึงด้านข้างนะครับเป็นรูปทรงเดียวกันนะครับก็คือในส่วนของตัว ซุ้มล้อนะครับตัวนี้ขนาดโดยประมาณนะครับคือ เก้า นิ้วเลยนะครับใหญ่นะครับก็ในลักษณะตัวนี้นะครับทำให้ตัวรถนะครับดูใหญ่ขึ้นโปร่งขึ้น เพื่อที่จะรองรับในส่วนของล้อแม็กชุดนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กนะครับขอบ ยี่สิบ นะครับออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะครับมาในส่วนของตัวยางเรดาร์นะครับขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับพร้อมด้วยชุดยก สาม นิ้วนะครับผมก็ตัวนี้ก็คือสามารถยกได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับในส่วนตัวนี้ก็คือใช้ตัวรองก้อนรองหัวโช้คนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับมาในส่วนของตัวด้านข้าง body ตัวรถนะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์สติกเกอร์ด้านเสาประตูด้านข้างนะครับเบ้ารองมือจับ Kevlar นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งบายชุดหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนกาบข้างประตูนะครับตัวนี้จะมีความเรียบยาวนะครับโปร่งนะครับขนานกับตัวซุ้มล้อแล้วก็กันชนหน้าด้านข้างครับผมแล้วก็ในส่วนของชุดด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเป็นในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับแล้วก็ตัวยางนะครับก็รองก้อนด้านหลังนะครับผมสูงขึ้นไป สาม นิ้ว แล้วก็ติดตั้งในส่วนของตัวข้อฝาถังน้ำมันนะครับลาย carbon print นะครับของทางมิตซูนะครับสวยงามเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ในส่วนของตัว roll bar นะครับตัวนี้เป็นชุดแรกนะครับของทางมิตซูบิชินะครับก็เป็น roll bar ทรง A นะครับก็ติดตั้งมาให้จากทางศูนย์นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับมันมีให้เลือกหลายแบบนะครับสามารถจะเปลี่ยนในส่วนของตัว Outlander Hamer นะครับผมก็มีหลายแบบนะครับผมทั้งตัว Roll Bar Hunter หรือว่าในส่วนของตัว Night Fury นะครับของตัว Hamer นะครับผมอันนี้ก็เรียกว่า roll bar ก็สามารถเลือกแบบได้นะครับในส่วนของด้านหลังติดตั้งพื้นปูกระบะ liner มาให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายเนี่ยแน่นอนครับเมื่อเราจัดชุดทรงนี้มาแล้วนะครับที่ผ่านขาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของตัวกันชนเหล็กด้านหลังนะครับเหล็กทั้งชิ้นเลยนะครับพร้อมกับ จุดของเซ็นเซอร์นะครับก็มีการขยับให้เรียบร้อยเลยนะครับงานดีเลยนะครับในส่วนนี้นอกจากตัวกันชนท้ายแล้วเนี่ยขยับขึ้นมาด้านบนนะครับเราจะเห็นสองส่วนในกันหนึ่งก็คือตัว ครอบฝาท้ายกระบะนะครับผมก็จะเป็นตัวครอบนะครับวัสดุเดียวกับในส่วนของตัวซุ้มล้อกาบข้างนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับคืออักษรคำว่า Mitsubishi นะครับมีการที่จะใส่ตัวอะคริลิกสีแดงนะครับตัวนี้เลือกสีได้นะครับอยากได้สีไหนบอกนะเดี๋ยวเรามีจัดการให้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวครอบสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับของตัว Wide Body นะครับก็สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยลักษณะรูปทรงเขาจะเหมือนคล้ายๆครีบฉลามหน่อยเอาไว้รีดอากาศนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ารีดในส่วนไหนนะเพราะว่าเรื่องนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับผมแต่ว่าในส่วนนี้ก็คือเพิ่มความสวยงามความหล่อดุดันให้กับตัวรถเลยสำหรับด้านข้างฝั่งนี้ครับอีกจุดหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับสำหรับตัวบันไดข้างเนี่ยมันเป็นของเดิมนะครับเพราะว่าเอาจริงก็คืองบเราตันแล้ว <laughs> แต่ถ้าลูกค้าท่านใดได้งบกระเป๋าเหลือนะครับสามารถติดตั้งในส่วนของตัวกันชนเหล็กเอ้ยบันไดข้างเหล็กนะครับของ Hamer บันได Shadow นะครับ Outlander สี่คูณสี่ ปกติได้หรือว่าจะเป็นบันไดบันไดพับนะครับแบบว่าเปิดประตูปุ๊บแล้วมันกางออกมามันก็มีให้เหมือนกันนะผมตัวนี้ก็สามารถที่จะเลือกหรือว่า request มาได้นะครับสำหรับ ภายในตัวรถนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ก็เรานำรุ่น Ultra มาทำนะครับซึ่งในส่วนของข้อมูลเนี่ยก็อาจจะรู้กันมาเบื้องต้นแล้วนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะออกรถพร้อมกับการแต่งรถหล่อๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางของแฟรงค์มิตซูนะครับผมหรือ ศูนย์ หก สาม หก สี่ ห้า หก ห้า สอง แปด นะครับผมยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะครับผมในวันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ